สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับหัวนี้นะครับ เรามาดู undercut แบบรอบทั้งหัวเลยนะครับหลังจากที่ดู undercut เฉพาะด้านข้างข้างหลังรองทรงมาแล้ว สำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับลูกค้าเคยตัดมาแล้ว ผมจึงไม่ได้ทำการแบ่งผมนะครับแค่ใช้หวี ยกขึ้นแบบนี้ก็จะเห็นรอยเดิมเลยนะครับ ซึ่งวิธีแบบนี้ที่มีทรงเก่าที่ตัดมาแล้วรอยแสกก็ตรงสวยอยู่เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมากเลยนะครับไล่แค่ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังขึ้นแบบนี้นะครับแต่ผมจะไม่ทำการเซาะไปเลยนะครับ ถ้าเราจะทำการเซาะ เราต้องเป็นผมที่ยังไม่เคย ตัดทรงนี้มานะครับหรือว่าทรงเก่ารอยแสกรอยแบ่งไม่ตรงไม่สวยนะครับแต่สำหรับหัวนี้ผมเปิดดูด้านในแล้ว รอยพอดีแล้วก็สวยลูกค้าก็ไม่ขยับรอยด้านใน ไม่ขยับรอยแสกรอยแบ่งด้านในนะครับผมก็เลยใช้เบอร์2ขึ้นเป็นเหมือนเปิดข้างรองทรงเลยนะครับแต่ทำอยู่ด้านใต้ ก็เหมือนที่เคยบอกกับเพื่อนๆไปแล้วคลิปก่อนนะครับ under ก็คือด้านใต้ cut ก็คือตัดพูดง่ายๆก็คือตัดอยู่ด้านใต้แค่นั้นเองนะครับ แล้วผมจะไม่ทำการบล็อกไปเลยนะครับยกเว้น เราจะทำคล้ายๆ Man Bun หรือ undercut อีกแบบหนึ่งก็คือแบบเบอร์เดียวไปทั้งหมดนะครับถ้าทำวิธีนี้ทำที่ผมทำอยู่ก็คือเปิดไล่ระดับแบบนี้เวลาเปลี่ยนทรงแก้ทรงมันจะทำได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเราตัดทะลุขึ้นไปข้างบนมันก็จะเป็นเปิดข้างรองทรงสูง แต่ถ้าเราตัดเป็น undercut หรือแบบใช้เบอร์เดียวบล็อกเอียงเบอร์2ไปเลยหรือเบอร์1ไปเลยมันก็จะสั้นนะครับ แต่ก็มีลูกค้าที่ชอบและสั่งแบบนั้นนะครับ ถ้าเราตัดวิธีนี้ลูกค้ายังไม่ชอบเราก็เปลี่ยนอีกเปลี่ยนเป็นวิธี ใช้ฟันเบอร์เดียวบล็อกไปเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะตัดเผื่อไว้ดีกว่าตัดแก้นะครับขึ้นด้านหนึ่งขึ้นไปนิดนึงแล้วถามลูกค้าดูก็ได้นะครับว่าแบบนี้ไหมครับไล่ระดับแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเอาเบอร์เดียวบล็อกไปทั้งหมดเลยนะครับ บางทีลูกค้าอาจจะต้องการอีกแบบหนึ่งแต่พูดอีกแบบหนึ่ง เราจึงควรถามและตัดเผื่อไว้เช่นเราจะตัด1แล้วเราถามใช้แบบใช่แบบนี้หรือเปล่านะครับถ้าไม่ใช่เราก็ตัด2หรือตัด3แต่ถ้าลูกค้าบอก ถ้าเราตัดไปเลยแล้วตรงนี้นะครับก็คือแบบนี้นะครับคิดอ้ามุมแบบนี้นะครับก็คือผมจะใช้มุมแบบนี้ในการคว้านหลังหูแล้วก็หน้าหูคว้านไป ด้านหูแล้วก็คว้านกลับนะครับ ก็คือหลักการเดิมนะครับก็คือขึ้นเบอร์2เสร็จใช้เบอร์ 1.5 เชื่อมแล้วก็ใช้เบอร์1ยกฟันขึ้นเก็บฐานผมด้านล่างสุดนะครับมันก็จะเกิดความเนียนความนุ่มนวลแบบนี้นะครับ ขอให้พยายามหมั่นฝึกฝนและฝึกซ้อมนะครับมัน จะได้คล่องและผมคิดว่ามันทำไม่ยากเทคนิคนี้คิดว่าเป็นเทคนิคที่ง่ายแล้วนะครับนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆถ้า มีข้อสงสัยหรืออยากถามในเชิงลึกเจาะลึกตรงนี้ยากตรงนั้นไม่ได้แล้วทำไมทำมันไม่เหมือนกับครูทำเลย ส่วนไหนที่อยากให้เน้นตรงไหนที่อยากให้เจาะ ให้ทำคลิปเฉพาะเจาะจงตรงส่วนที่ทำยากหรือคิดว่าเราทำไม่ได้นะครับก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับเพราะว่าบางจุดผมก็อาจจะมองข้ามไปบาง สิ่งบางอย่างก็ทำได้ไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิดหรือเหมือนที่เราเห็นนะครับ เห็นไหมครับเก็บด้านล่างหมดเก็บด้านล่างเป็นเบอร์1เลยเห็นไหมครับ แต่ถ้าเรากันเสร็จเราค่อยปัดเหมือนที่ผมทำเทคนิคก็คือปลายท้ายทอยและปลายจรค่อยเป็น 0.5 เหล็กนะครับมันจะได้เกิดความเงาและความเนียนนะครับ อันนี้ถ้าคว่ำแบบนี้ก็คือผมที่เป็นขวัญผมที่ย้อน เป็นเหมือนขวัญนะครับหมุนอยู่ด้านท้ายทอยนะครับเราต้องย้อนขวัญก็คือถ้ามันหมุนขึ้นเราก็ต้องคว่ำแบตเตอรี่ลงมันถึงจะกินนะครับถ้ามันหมุน ลงเราก็ไถขึ้นปกติครับ ก็คือ ลูกค้ามาลักษณะนี้เราแค่ฉีดน้ำแล้วก็ ยกขึ้นตัดไล่เลยนะครับเพราะว่า ทรงเก่าสวยและก็ตรงอยู่แล้วแต่ถ้าลูกค้ามาบอกว่าเอาทรงเดิมแต่เอาขึ้นสูงกว่าเดิมเราก็ต้องถามอีกนะครับเราต้องถามว่าเอาขึ้นนี้คือเอาด้านนอก ขึ้นหรือว่าเอารอยแสงเราโทษทีครับเอารอยแสกแบ่งด้านในให้ขยับขึ้นอีกมันจะมี2แบบนะครับไม่ใช่เราตัดด้านในขึ้นไปเลยมันสูงเกินนะครับแต่ถ้าตัดด้านใน ด้านนอกมันก็จะสูงขึ้นตามอันนี้โอเคนะครับแต่บางทีลูกค้า ไม่อยากได้สูงอยู่ด้านในแต่พอดีแล้วแค่อยากให้สับปลายด้านนอกให้มันยกรอยขึ้นอยากให้เห็น เป็น ข้อแตกต่างหรือว่าอยากให้เห็นเป็นชั้นให้ชัดเจนระหว่างด้านในกับด้านบนนะครับอันนี้เราต้องถามลูกค้านะครับพยายามสื่อสารพยายาม entertain ลูกค้าให้ได้นะครับ บางทีลูกค้า พูดผิดแต่ในใจคิดอยากได้อีกแบบหนึ่งอันนี้คือเจอบ่อยมากๆนะครับสำหรับช่างที่ตัดไปเลยโดยที่คิดว่าเรียนมาแบบนี้ลูกค้าสั่งตามที่เราเรียนมาแล้วก็ตัดไปแต่ผลออกมาปรากฏว่าลูกค้าอยากได้อีกแบบหนึ่งครับและลูกค้าเข้าใจว่าอันที่ลูกค้าพูดอันที่สั่งเมื่อกี้เป็นแบบที่เขาคิดไว้ในใจ และเราก็คิดว่าลูกค้าสั่งแบบนี้แหละเป็นอันที่เราเรียนมาครูสอนให้ทำแบบนี้เราก็ทำปรากฏว่าอะไรครับปรากฏว่าสิ่งที่ช่างทำกับสิ่งที่ลูกค้าคิดดันไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ผมถึงจะบอกเสมอว่าเรียนให้หมดจำให้ได้ทำให้คล่องสุดท้ายลืมให้หมดนะครับลืมให้หมดแล้วเข้าไปอยู่ในใจของลูกค้าให้ได้ใช้การสื่อสารการเปิดใจการพูดคุยเพื่อที่จะได้เรียนรู้ลูกค้าลูกค้าจะเป็น สิ่งที่ต้องเรียนรู้ลูกค้าเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามทำความเข้าใจไม่ใช่ให้ลูกค้ามาเข้าใจเรานะครับเราต้องพยายามเข้าใจลูกค้าอันนี้ก็สับนิดนึงนะครับลูกค้าบอกเอานิดนึงคือไม่อยากให้เป็นก้อนเป็นขอบมากเท่าไหร่นะครับ ให้เป็นชั้นอยู่แต่ให้ชั้นแบบผิวนะครับเราก็เอาแค่ขอบมุมออกนะครับไม่ได้ความยาวไม่ได้เอาออกมากนะครับ สังเกตว่าขอบที่เป็นก้อนหนามันก็จะลดลงนะครับก็คือเกิดความผิว ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับให้เกิดความผิวนะครับ สำหรับทรงนี้นะครับจะคล้ายๆทรงของดีเจนุ้ยมากๆนะครับ เราเอาง่ายๆถ้าเราไม่มาสับแบบนี้นะครับเราหวีลงผมความยาวด้านบนปลายผมจะอยู่ด้านล่างทั้งหมดใช่ไหมครับถ้าผมยาวแล้วข้างหลังอาจจะเป็นแบบนี้หรือว่าข้างหลังจะเป็นรองทรงก็ได้นะครับแล้ว แค่เรามาตัดด้านข้างกับด้านหน้าให้มันตรงเหมือนหน้าม้าครับนึกออกไหมครับ ตัดให้เป็นเหมือนหน้าม้าแค่นี้ มันก็จะได้ทรงออกมาแบบดีเจนุ้ยแล้วครับ เพราะฉะนั้น ไม่ยากเลยถ้าเรามองภาพออกหรือว่าเคยตัดแฟชั่นรู้แค่จุดแสงจุดโทษทีครับผมขออภัยด้วยรู้แค่จุดแสกจุดแบ่งนะครับ แล้วเราก็ พยายามคือคุยกับลูกค้าให้มากกว่าการมองนะครับกว่าการมองในรูปภาพที่ลูกค้าเอามาให้ดูหลายครั้งหลายคราวผมเคยเจอ ลูกค้าเอารูปมาให้ดู แต่สุดท้ายตัดไม่ได้เหมือนในรูปเลยนะครับ บางทีบางครั้งก็ทำให้เราอาจจะ มีอารมณ์โมโหฉุนเฉียวอะไรเราต้องพยายามนะครับพยายามข่มอารมณ์ระงับอารมณ์พยายามยิ้มแย้มแจ่มใสคุยกับลูกค้าเข้าใจนะครับว่ามันเป็นงานบริการแล้วลูกค้าเยอะลูกค้าเรื่องมาก มันก็ทำให้เราเหนื่อยทำให้เราหงุดหงิดสำคัญเราต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของเราให้ได้และเราก็แนะนำแล้วก็บอกลูกค้าด้วย ว่าถ้าเป็นทรงนี้มันไม่ได้เหมือนในรูปนะครับต่อไปถ้ามาตัดทรงนี้อีกให้บอกอย่างนี้อย่างนี้ตามที่เราเข้าใจแล้วให้ลูกค้าเข้าใจตรงตามกับเราหรือไม่ก็พูดง่ายๆแนะนำลูกค้าง่ายๆ ถ้าลูกค้ามาตัดแล้วอยากได้ทรงนี้หรือไปร้านอื่นนะครับผมจะพูดแบบนี้นะครับให้ลูกค้าถ่ายรูปด้านหน้าตรงด้านข้างแล้วก็ด้านหลังไว้นะครับแล้วเอารูปให้ดูเลยนะครับคราวหน้าก็จะได้ง่าย เห็นไหมครับก็เรียบร้อยแล้ว
เอาเลยครับ
หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้เพื่อนๆฝึกฝนฝึกซ้อมและก็ประสบผลสำเร็จในชีวิตอาชีพและหน้าที่การงานกันทุกๆคนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ